แบ่งปันสูตรมือใหม่เทรด Blitz ของ Exnova ครับเป็นสูตรตามตัวสุดท้ายแบบสลับทรัพย์สินฮะวันนี้ผมเปิดไว้ทั้งหมด 6 สินทรัพย์เรียบร้อยแล้วนะครับอัตราจ่ายอยู่ที่ 92 นะฮะตอนนี้เขาปรับเรทลงครับเราเลยต้องใช้อัตราจ่ายที่ 92 นะครับถึงแม้ว่า 2 สินทรัพย์แรกเป็น 95 ครับแต่เอาชัวร์ๆก่อนคือ 92 ดีกว่านะครับก็ผมทำไว้ทั้งหมด 6 ไม้ครับเพื่อนครับ 6 ไม้เนี่ยใช้ทุนอยู่ที่ประมาณ 8,000 กว่าบาทนะครับก็ถือว่าใช้ได้ฮะโอกาสชนะมีถึง 98.44% นะครับเดี๋ยวเราเริ่มต้นเทรดครับสัก 5 win ขำๆนะฮะดูตัวสุดท้ายครับออกอะไรฮะออกสีเขียวครับเราทายเขียวท่านเองถ้าผิดก็ไปไม้ 2 ต่อผิดอีกก็ไปไม้ 3 นะครับอย่าลองดูนะฮะนี่ครับผมทำตั้งค่าเรียบร้อยแล้วครับตามไม้ตามนี้เลยนะครับอย่าลองดูครับตัวท้ายออกสีเขียวทายคอครับเป็นครับไม้ 1 ครับ เป็นยังไงฮะเล่นสัก 5 win นะครับให้ดูเป็นตัวอย่างครับแหมผิดนะครับเราไปไม้ 2 ต่อนะครับแล้วลองดูฮะตัวท้ายออกอะไรครับออกสีแดงครับทายพุทธต่อเลยครับเป็นครับไม้ 2 ครับ เท่านี้เองครับสูตรง่ายๆโง่ๆครับเป็นยังไงฮะ1 win เรียบร้อยนะครับ กลับไปไม้ 1 ใหม่ครับเป็นครับแล้วลองดูครับว่าตัวท้ายออกสีแดงนะครับเราก็เตรียมทายพุทธครับนี่นะครับ win ที่ 2 ของเราครับไม้ 1 ครับเป็นไงครับเรียบร้อยนะฮะ2 win แล้วนะครับจัดต่อครับ win ที่ 3 ครับเป็นไงฮะ ได้เลยหรือเปล่าไม่ได้ครับต้องไปไม้ 2 ต่อครับเป็นครับ win ที่ 3 ของเราฮะตัวท้ายออกสีเขียวครับเราทายคอไปเลยฮะไม่ต้องเสียเวลาครับลองดูครับจบไหมเรียบร้อย3 win แล้วนะครับแม่นะครับง่ายๆโง่ๆเลยครับเพื่อนครับไปที่ไม้ 1 ใหม่ครับลงเลยครับเพื่อนครับนี่นะฮะตัวท้ายออกสีเขียวเราทายคอนะครับเป็นไงฮะยังไม่ได้ครับต้องไปไม้ 2 อีกแล้วนะครับลองดูฮะเอาออกสีแดงครับลงไปเลยฮะพุทธไม้ 2 ของเราครับ ได้ไหมฮะเรียบร้อยฮะ4 win รัวๆนะครับไป win สุดท้ายครับเพื่อนครับเดี๋ยวลองดูฮะตัวท้ายออกสีเขียวนะฮะทายคอไปครับจบเลยหรือเปล่าจบเลยไหมจบเลยไหมยังไม่ได้ครับไปไม้ 2 ต่อครับเพื่อนครับไม้ 2 ออกสีเขียวครับลงไปเลยฮะ จบเลยไหมแม่น่าจะไปไม้ 3 ครับไปไม้ 3 จริงๆครับ win สุดท้ายยากเสมอนะฮะ รอบสุดท้ายครับ win ที่ 3 ครับwin สุดท้ายครับจบเลยไหมเรียบร้อยนะครับเพื่อนๆครับถึงแม้ว่าจะสูตรง่ายๆโง่ฮะแต่ก็ทำกำไรได้อยู่นะครับเอาไปว่าถ้าเพื่อนไม่มั่นใจก็ใช้บัญชีลองทดสอบเทรดดูก่อนนะ